สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็ มาซื้อของที่ ตลาดปัฐวิกรณ์นะเพื่อนๆ ซื้อเสร็จแล้ว <laughs> เนาะพวกกับข้าวแล้วก็ เสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ กำลังจะเดินกลับบ้าน อันนี้ก็มา ผ่าน เมื่อกี้เดินมานะ เมื่อกี้เดินมา ก็ อันนี้กำลังจะเดินกลับอันนี้ซื้อเสร็จแล้วกำลังจะเดินกลับ ซื้อกับข้าวไปทานที่บ้านเนาะ แล้วก็อันนี้เดินผ่าน JC Mall นวมินทร์ เนี่ย JC Mall สวัสดีค่ะคุณพีท นี่กำลังเดินกลับบ้าน ตอน เดี๋ยว ตอนมารู้สึกมันเดินสบายไงมันไม่ได้ถือของหนักนี่ตอนกลับนี่ต้องถือของหนัก เดี๋ยว เปลี่ยนไอ้นี่ก่อน เปลี่ยนข้างก่อน เปลี่ยนที่ถือก่อน มันหนัก เดี๋ยว มาถือกล้องอีกมือนึงด้วย เดี๋ยวนะ เดี๋ยว อันนี้ ถือของอีกข้างหนึ่งแล้วก็ถือโทรศัพท์ไปด้วยเนาะก็หนักเหมือนกัน <laughs> มันน้ำหนักมันเยอะเหมือนกันอะ อันนี้ห้างเดินผ่านห้าง JC Mall นะนี่อยู่หน้าห้าง JC Mall แล้วก็ กำลังจะเดินกลับบ้าน <laughs> เรามาซื้อกับข้าวแล้วก็มาซื้อของเนาะซื้อเสื้อผ้าอะไรพวกเนี้ย ซื้อไปใส่เล่นอะไรเงี้ย บางชุดก็ไปซื้อไปใส่ถ่ายคลิปด้วยนะ <laughs> มาซื้อเสื้อผ้าไปใส่ถ่ายคลิป สวัสดีค่ะคุณซอกซอยใช่ไหม สวัสดีค่ะคุณหมีขาวสองแคล สวัสดีค่ะคุณมงคลบอกว่าอยู่ซอยโพแก้วเหรอคะก็ใกล้ๆกันเนาะ ให้อันนี้นะต่างชาติ น่ารักมากขอบคุณค่ะคุณ แม็กให้ อันนี้ก็ต่างชาติก็มาทักทายกัน หลายคนอยู่อันนี้เดินอันนี้มาถึงแมคโครแล้วเนาะ เมื่อกี้เราก็ ตอนมาเราไปไลฟ์อีกเพจนึง ตอนกลับเราก็มาไลฟ์เพจนี้ ไลฟ์สดอะเนาะไลฟ์สด ก็ชิวๆลุกชิวๆไม่ได้ใช้ฟิลเตอร์เนาะ อันนี้อยู่ที่ตรงถนน นวมินทร์ ถนนนวมินทร์แถวบ้านเรา นี่ก็เป็นแมคโคร เนี่ยแมคโครเราก็เข้าไปถ่าย เราเดินไปถ่ายคลิปหน่อยดีกว่า <laughs> ก่อนกลับ <laughs> เดี๋ยวเดินไปถ่ายคลิปมันจะมีที่นั่งอยู่ ถ่ายแล้วไฟมันค่อนข้างจะสว่างไง ว่าจะไปถ่ายคลิปหน่อยดีกว่า